สวัสดีท่านผู้ชม เราก็เดินทางไปยามดักกุ้งแต่เช้านะครับท่าน แต่ยังไม่ได้สว่างนะ ตื่นมาตั้งแต่ตี 4 นะครับ ตี 5 ว่าจะไปนะครับท่าน ตอนนี้ก็ตี 5 พอดีนะ เราก็เลยจะไปยามดักกุ้งนะครับท่าน จะรีบยามดักกุ้งแล้วก็นำไปขาย แล้วค่อยไปส่งมอบบ้านนะ ให้มันทันตอน 7 โมงนะ โดยประมาณท่าน หรือไม่ก็ให้มันทัน 7 โมงกว่าๆ ว่าเดี๋ยวแขกเขาจะมารอ <coughs> วันนี้ก็ตื่นเร็วกว่าปกตินะท่าน ตื่นมาตั้งแต่ตี 4 ตี 4 เลย จีจี้ พี่นุช พี่นี่ โอ้ หนูไปไหนมา หนูไปไหนมา หนูไปไหนมาจีจี้ ฮะ จีจี้ จีจี้ โอ้ย <laughs> พอ ไม่ต้องดีใจมาก วันนี้เราเอาซาเล้งไปนะท่าน เพราะว่าเดี๋ยวคนบ้าเห็ดก็จะไปด้วยนะ คนบ้าเห็ดจะไปด้วย ซาเล้งไปนะท่าน <coughs> ก็ในลายดอกละ สงสัยขนาดเลย ดิโอ มีกล้องนี่ ไม่ได้ไปนะหมานะ ขี้เกียจรอหมานะ ครับ ท่านก็มาถึงแล้วนะ แมวเอาไว้นั่นละ อากาศเย็นเนาะ ตอนเช้า เฮ้ย เอา พ่อถ่ายตะโร เอารถนี่นะ เขาหยุดดูดน้ำเฉยเลย เดาใจคนดูดน้ำไม่ถูกเลย เนอะต้องบืน อะไรดับเครื่องจำ ก็เผื่ออะไรสูบไปคันตรงเนี้ย เผื่อดอกไปเธอเสมอกับพุงหดเปิงนั่นแหละไป อะไรเปะดูดจำ เสียขนาดเนาะสะเดาเนาะ เสียกระดองขนาดเลยสะเดา กุ้งปังกุ้งปังลงกเตีย เสียกระดอง โดนโตเสีย โดนโตเมื่อกี้ สมพออะไรกระปังสะเดาเนาะ ไล่ไปโต้เรื่อยๆ ตัวน่ะ โอ้ เสียกระดองขนาดเลย เบื่อหมกเสีย เออ เสียปันมันเลย ตัวมันวิ่งเสีย โดนตกเสียซะได้ขนาด จะไหน ไม้มันมีซะไหน มิวเสีย เออ ตะกี้นะ สต็อปแล้วไว้ ก็จะเอาดักกุ้งเนี่ยมาวางใส่รถไว้ก่อน มันหนัก ล็อตแรก
หมดแล้วเหรอตา
ยัง อีกฝั่งนู้น ฝั่งนู้น มาเก็บต่อ ให้คนบ้าเห็ดสตาร์ทรถไปรอตรงโน้น เหลืออีกนิดเดียว ประมาณสัก 10 20 แล้วมั้ง ฝั่งนี้จะมีหรือเปล่า ฝั่งนี้ไม่ได้ใส่นานแล้ว ฝั่งนี้ไม่คือเฮ้ย วันนี้ไม่ได้ขยี้หัวอาหารออกนะ มันจะเอาออกยากนิดนึง ถ้าปกติผมจะขยี้ให้หัวอาหารมันออกเยอะก่อน ค่อยเก็บ มีแต่ปลาเต็มไปหมดเลย เริ่มหนักเลย ไป จบ ปีที่แล้วเนี่ย น้ำไม่เคยหายจากกอนี้ ตั้งแต่ใส่กุ้งมาเนี่ย กอนี้ยังอยู่ในน้ำ แถวนี้อะใส่กุ้งปีที่แล้วนะ เดินใส่กุ้งตรงนี้ มาปีนี้ละลดเลย ไป วันนี้ก่อนตะวันออกรีบ ปกติโน่นแหละ พระอาทิตย์ออกโน่นแหละ ไป ฝากไว้เพียงนี้ดีครับ